ขอดูเบื้องหลังหน่อยครับ ใช้เครื่องปรับช่วยหรือว่าเสียงจริงๆครับ ได้ดิ คือว่าใช้เครื่องปรับนะคะ ก็อุปกรณ์อันแรกเลยนะคะ ถ้าอยากจะได้เสียงคนแก่ก็อันนี้เลยค่ะ ทิชชู่นะคะ เราจะใช้แบบนี้กัดเข้าไป
นี่เราก็จะได้เสียงคนแก่แล้วล่ะค่ะ
นี่จมูกเราเดียวเนี่ยมันก็จะได้อีกเสียงหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้ก็ใช้เครื่องปรับเสียงถ้าอยากให้เสียงขึ้นจมูกแล้วก็ อ๋อดีแล้วนะ เสียงขึ้นจมูกเลยล่ะ ถ้าอยากจะได้เสียงขึ้นจมูกอีกแล้วก็ แต่ว่าฉันน่ะเป็นกวางนะ มีเขาแล้วแล้วก็มี กีบเท้า อันนี้ก็ใช้เครื่องปรับเสียง เราก็จะรู้สึกสวยขึ้นมาเลยล่ะค่ะ พอเรารู้สึกสวยแล้วเนี่ย inner มันก็จะมาเองเลยอะ <laughs> อันนี้ก็ใช้เครื่องปรับเสียง ฉันจับปากกา แล้วฉันก็ ฉันก็เสียงเด็กเฉยเลยอะ
ฉันเป็นเสียงเด็กหญิงแล้วอะ
ว่าจะจี้ที่คอก็ได้นะ ก็จะเป็นเสียงเด็กหนุ่มขึ้นมาทันทีเลยอ้าวมหัศจรรย์เครื่องปรับเสียง
อันนี้ก็ใช้เครื่องปรับเสียง โอ้โห พอเวลามัดแล้วเนี่ย เสียงมันจะเปลี่ยน
ว่ายังไงล่ะฮะ นี่แหละ เบื้องหลังการปรับเสียงของฉันน่ะ
เบื้องหลังการปรับเสียงก็มีเท่านี้ค่ะ ถ้าอยากดูเบื้องหลังการปรับเสียงจริงๆเนี่ย
อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยค่ะ
ไม่ได้ใช้เครื่องปรับเสียงนะคะ ฝึกค่ะ
ฝึกอย่างเดียวเลยค่ะ ฝึกนะคะฝึก เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่มีการปรับโทนเสียงในโปรแกรมแต่อย่างใดค่ะ ฝึกเอานะคะ ฝึกค่ะ ฝึก
จบนะ